รองผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีนำพุทธศาสนิกชนประชาชนร่วมพิธีเททองหล่อพระโพธิสัตว์กวนอิมถวายเป็นพระราชกุศลก่อนเคลื่อนขบวนไปยังจังหวัดตราดค่ะ เย็นวานนี้ที่บริเวณสนามสามเหลี่ยมทุ่งนาเชยอำเภอเมืองจันทบุรีนายพงษ์รัตน์ พิโรมรัตน์รองผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีได้นำพุทธศาสนิกชนประชาชนชาวจังหวัดจันทบุรีร่วมในพิธีเททองหล่อพระโพธิสัตว์กวนอิมที่มูลนิธิ Miracle of Life ร่วมกับสมาคมวัฒนธรรมพุทธไทยจีน 2008 จัดขึ้นเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลและเฉลิมพระเกียรติในวโรกาสที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเจริญพระชนมายุครบ 7 รอบ 84 พรรษา วันที่ 5 ธันวาคม 2554 และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถในวโรกาสเจริญพระชนมพรรษาครบ 7 รอบ 84 พรรษา วันที่ 12 สิงหาคม 2559 เป็นองค์ที่มีขนาดความสูง 84 เมตร ลักษณะประทับยืนบนก้อนเมฆ มีความโดดเด่นงดงามด้วยการผสมผสานศิลปะของไทยและจีนอย่างกลมกลืน นับเป็นโพธิสัตว์กวนอิมที่งดงามที่สุดและใหญ่โตที่สุดที่มีการสร้างมาในประวัติศาสตร์ของศาสนาพุทธ ทั้งฝ่ายเถรวาทและฝ่ายมหายานของจีน ซึ่งจะเป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่ยิ่งใหญ่ของโลก พระโพธิสัตว์กวนอิมองค์นี้จะเป็นถาวรวัตถุที่ทรงคุณค่าในพระพุทธศาสนา ซึ่งโครงการจะสร้างแล้วเสร็จสมบูรณ์ และประดิษฐานที่บ้านหินสีตำบลยางหักอำเภอปากท่อจังหวัดราชบุรี โดยในการประกอบพิธีเททองหล่อพระโพธิสัตว์กวนอิม จะไปประกอบพิธีหมุนเวียนตามจังหวัดต่างๆทั่วประเทศทั้ง 77 จังหวัด จังหวัดจันทบุรีเป็นจังหวัดที่ 46 รวมถึงประเทศเพื่อนบ้านอีก 7 ประเทศคือ จีน เมียนมา ลาว เวียดนาม กัมพูชา มาเลเซีย และสิงคโปร์ โครงการก่อสร้างรูปเคารพพระอวโลกิเตศวรโพธิสัตว์กวนอิม จะเป็นโครงการก่อสร้างที่ประสบนิกรปวงชนชาวไทยทุกหมู่เหล่า ได้ร่วมกันถวายความจงรักภักดีอย่างเป็นรูปธรรม จะเป็นโครงการที่เป็นสัญลักษณ์แห่งความสามัคคีของคนในชาติ ทั้งเมื่อแล้วเสร็จจะได้พัฒนาเป็นศูนย์กลางศาสนาพุทธตามแนวทางพระโพธิสัตว์ ซึ่งมีความเมตตาความรักในสันติสุข และขอความช่วยเหลือเกื้อกูลระหว่างพุทธศาสนิกชนด้วยกัน หลังจากนี้ขบวนจะเคลื่อนไปยังจังหวัดตราด